สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะสาธิตการทำริบบิ้นห่อเหรียญโปรยทาน ลาย บุปผา1นะคะ ซึ่งจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนกับกลีบบัวนะคะแต่ข้างในก็จะเป็น กลีบบัวซ้อนอีกนะคะ ตัด ribbon นะคะ ริบบิ้นจำนวน4เส้นนะคะความยาว 22 เซนติเมตร นะคะแล้วก็ มีเหรียญ1บาท1เหรียญ กรรไกรนะคะ สำหรับขั้นตอน ก็คือนำริบบิ้นนะคะทั้ง4เส้นนะคะ วัดความยาวลงมา12เซนติเมตร จากปลายมานะคะ เราก็จะหุ้มนะคะ หุ้มเหรียญโดยมีวิธีการทำดังนี้นะคะเส้นที่1เอาด้าน สั้นอยู่ข้างบน เส้นที่2ด้านสั้นอยู่ข้างบนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สวมลงไปแบบนี้นะคะ เส้นที่3ด้านสั้นอยู่ด้านบน นะคะโดยเอาด้านยาวนั้นไปด้านหลังนะคะผ่าน2เส้นที่2ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เส้นสั้นอยู่ข้างบน จัดให้มันชิดกันนะคะ เสร็จเรียบร้อย นำเส้นที่4นะคะเอาปลายด้านสั้น สอดเข้าไปนะคะ ในช่องริบบิ้นเส้นที่1ปลายด้านยาวอ้อมไปด้านหลังนะคะ สอดเข้าช่องนี้นะคะ ช่องที่1ตรงนี้ จะผ่านนะคะ เราจะไม่สอดเข้าระหว่างเส้น ที่3นี้นะคะ แล้วก็จัดริบบิ้นนะคะ ให้ ชิด แล้วก็นำเหรียญนะคะ มาวาง แล้วก็พับนะคะ หุ้มเหรียญพับจากซ้ายไปขวา บนลงล่าง แล้วก็ จากด้าน ขวามาซ้าย แล้วก็สอดนะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้พลิกกลับนะคะ ตรงนี้ มันจะ เห็นเหรียญนะคะเราต้องหุ้มไว้โดยสอด เส้นสั้นทั้ง4ด้านนะคะ เส้นที่1 เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4พอทำได้ครบเรียบร้อยนะคะพลิกกลับ ทำกลีบดอกนะคะโดยพับไปด้านหลัง1ครั้ง แล้วก็พับไปด้านหลังอีกเป็นครั้งที่2จับมุมตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะเอามือกรีด เสร็จแล้วร้อยรูปปลายมานะคะจับ เอานิ้วหัวแม่มืออยู่ข้างบนนะคะแล้วก็จับ สอดโดยไม่ให้พลิกนะคะ สอดในช่องติดๆกันนะคะเสร็จเรียบร้อยทำดอกก็ให้กรีดเล็กน้อยจะได้ แหลมสวยนะคะ ทำจนครบทั้งหมด4กลีบ ก็กรีดนิดนึงนะคะ กลีบที่3พับออกครั้งที่1พับออกไปครั้งที่2ลูบมาแล้วก็สอด ให้ขอบนี้ชิดนะคะแล้วก็กรีดเล็กน้อย เส้นที่4พับไปข้างหลัง ทั้งสองครั้งนะคะเปิด ช่องนี้จะได้เห็นนะคะ แล้วก็สอดเข้าไป เราจะได้กลีบด้านนอก พอได้กลีบด้านนอกนะคะเราจะทำกลีบด้านในก็ทำเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้เป็นวิธีทำที่ง่าย เพราะว่าจะทำลายเดียวกัน พับออกไปข้างนอกทั้งสองครั้ง นะคะเสร็จเรียบร้อยก็ จับ ทำเหมือนเดิมนะคะ สอดให้ครบนะคะ เส้นที่2ก็เช่นเดียวกัน พับไปข้างนอกครั้งที่1พับไปด้านหลังโทษนะคะพับไปด้านหลังทั้งสองครั้งแล้วก็สอด เส้นที่3ก็เปิดช่องนี้ไว้นะคะ ถ้าเราไม่เปิดช่องเราอาจจะสอดผิด แล้วก็กรีดให้ตรงนะคะ แล้วก็ กลีบสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พอได้แบบนี้ก็แต่ง เส้น ribbon นะคะ โดยจะตัดหรือทำเป็นใบไม้ก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว